วาวเป็นอย่างที่แบบว่าพื้นบ้านมากเลยอะ่ะวิถีชาวบ้านวิถีชนบทน,นะคะเป็นอะไรที่สุดยอดม,มากเลยมาเบิงอีพอเวียงแหด้วยค่ะเบิงชีเดปลาหลายบอเวียงลงไปลหล่ะด้วยค่ะสุดยอดเลยบรรยากาศแบบออืื กระปุงเด้อค่ะโอูติดอยู่ใน,นนะั้นน่ะไอหอยด้วยไอหอยด้วยว้าวเขาเอินปลาหย่างพ่อปลาขาครับปลาขาวปลา,ปข,า,าปขาวนาพ่อคือสีแซ่บเนาะหนูนึกว่าปลาเข็มพ่อ เอาไปปิ้งเนาะไปปิ้งใช่ปิ้งมันจะหอมกบนุ่นูวปลาเข็งมันคือปลาเข็งเลยอันนี้ยังลูกมันตัวเล็กเนาะแต่มันอร่อยนะแบบเนี้ปิ้งกินกับลวกผักจิ้มแจ่วเนาะกบข้นเนี้ยวห่อนหอนะอันนี้เขากินอยู่สายนี่เขากินก็คือเหมือนเหมือนแม่พ่อแม่แม่ ได้อยู่เออจ้าเอออเลยจจะพ่อขึ้นเลยหลอามาพิ่นบ่กาค่าเองอ๋กไม่มีเลยครับเมาทุกมือแลยบ่กจ่าหรือจังไงพอรับหนก็มาเครับอ๋อนี่ได้มูบานนี่เลยบอพ่อช่วยนะครับด้วยงาน เยครับโอ้รอลานะานอาหารอ้